สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน เครือธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริษัทลีสซิ่งกสิกรไทยจำกัด กลุ่มบริษัทแม่ทองสุข ทั้ง MTS Gold และ MTS Gold Futures ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในทองคำของไทย
ทองคำเนี่ยได้เปลี่ยนยุทธวิธี เปลี่ยนกลยุทธ์ เปลี่ยนนิสัยใจคอ เปลี่ยนจนกลายเป็นการลงทุนทางเลือกในโลกยุคใหม่ เรียกว่านักลงทุนหรือกองทุนในโลกยุคปัจจุบันหรือในช่วงปีสองปีมานี้เนี่ยมีใครที่ไม่พูดถึงทองคำเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นผู้บริหารที่ตกยุคจริงๆ ในยุค ห้า ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ราคาทองคำที่บาทละประมาณ เก้าพัน บาท สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เก้าพัน บาท ณ ขณะนี้ ห้าสิบสาม สองห้าห้าสาม ประมาณ ห้า ปีเศษๆ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย โดยประมาณ คราวนี้เรากลับมาดูว่าในช่วงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย แต่ละปีปรากฏว่าราคาทองคำเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแต่เป็นผลบวกโดยเสมอ ขั้นต่ำเนี่ยให้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าท่านเป็นนักลงทุนที่ใช้การลงทุนเป็นรอบ ท่านจะสามารถทำกำไรได้อย่างน้อยที่สุด สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทองคำเนี่ยในยุคเก่าเนี่ยเขาเรียกว่ามีความเสี่ยงต่ำแต่ในตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับเมื่อหกปีก่อนเนี่ย มันหวือหวามากขึ้นนะครับราคามันขึ้นลงหวือหวาแล้วก็เย้ายวนใจมากเลยฉะนั้นถ้าท่านซื้อ Gold Future หนึ่ง ยูนิต ห้าสิบ บาท ท่านใช้เงินลงทุน หกหมื่น ท่านจะมีผลกำไรหรือขาดทุน สองหมื่นห้าพัน บาทต่อการขึ้น ห้าร้อย บาททองคำถ้าคำนวณกลับท่านจะกำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งสัปดาห์หรือในทางกลับกันครับ ถ้าวิเคราะห์ผิดก็ ไปครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ฉะนั้นเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องของที่เมื่อกี้หลายๆท่านพูดถึงว่า ความเสี่ยงสูง ก็ผลตอบแทนสูงครับ ในเรื่องของ Gold Futures ที่เป็นเรื่องของเครื่องมือทางการเงินที่ปรับปรุงมาจากเรื่องของทองคำแท่ง นักลงทุนจะต้องมีสองคำนี้ในหัวใจ คือต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ต้องรู้จักคำว่า วินัยการลงทุน นะครับ เขาบอกว่า เวลาผิดพลาดครับ นักลงทุนไม่มีคนไหนหรอกครับ ที่ เอ่อไม่เคยลงทุนแล้วขาดทุน ไม่มีนะครับ แต่ว่าเมื่อขาดทุนแล้วเนี่ยอย่าไปโทษเลยตลาดเนี่ยต้องกลับมาศึกษาตัวเองนะครับ เมื่อไหร่เราลงทุนแล้วเนี่ยมันผิดทางเนี่ยต้องกลับมาดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับที่เราทำ เพราะฉะนั้นนี่เป็นกฎข้อแรกที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองได้ กับการที่เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ย เราลงทุนแล้วเนี่ยเรายังอยู่ในมือถือพวงมาลัยขาเหยียบเบรกแตะเบรกได้หรือเปล่า นั่นก็คือเราสามารถควบคุมการลงทุนตัวเราเองได้ไหม ต้องลงทุนแบบมีแผนครับ และการลงทุนจะมีแผนได้ ต้องคิดเป็นระบบ
ขอบคุณแทนสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อย แทนฝูงนก แทนท้องฟ้า ขอบคุณคนไทยที่ร่วมกันทำให้โครงการหนึ่งล้านกล้าถวายพ่อสำเร็จเป็นบันทึกหน้าใหม่ เราสัญญาว่าจะริเริ่มโครงการดีๆ อย่างไม่หยุดยั้ง ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ถ้าคุณคิดจะเอารถของคุณไปแลกสินเชื่อ และกำลังตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนดี
แวะมาคุยกับเราก่อนตัดสินใจกับสินเชื่อรถให้เงินกสิกรไทย ได้เงินเร็วดอกเบี้ยต่ำ
จากเครือธนาคารกสิกรไทย
ช่วง เรื่องรถเรื่องเล็ก
ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น Limited Edition นะครับในช่วงนี้มีการเฉลิมฉลองสำหรับแบรนด์นั้นๆนะครับอาจจะทำรถยนต์รุ่นพิเศษออกมา อย่างเช่น บางรุ่นอาจจะผลิตแค่ สองร้อย คันทั่วโลกนะครับหรือ สองร้อยห้าสิบ คันนะครับบ้านเราเนี่ยก็บางค่ายเอามาถึง สิบ คันอย่างเงี้ยฉะนั้นใครที่ได้เป็นเจ้าของแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่เห็นแล้วอยากได้เนี่ยก็ ก็คงมีครับก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าของรถคันนั้นได้ครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นช่วง ห้า ปีถึง สิบ ปีแรกเนี่ยถ้าเกิดว่ารถยนต์นั้นๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ limited edition นะครับแต่ว่าเป็นรถยนต์ ที่อยู่ในกลุ่มหรูหรือกลุ่ม sport car เนี่ยนะครับการนำเข้ามาเนี่ย ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงณจุดหนึ่งเนี่ยรถพวกนี้มันจะกลายเป็นรถหายากนะครับพอรถหายากปั๊บเนี่ย demand สูงเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการมาประเมินราคา มีการมาตีราคากันเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างน้อยก็ต้องมี ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับ คือถ้าเป็นรถหรูแล้วเป็นรถตลาดที่ใช้กันโดยทั่วไปก็เบนซ์กับ บี เอ็ม ก็ครองตลาดเยอะสูงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นรถนำเข้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดดูจากยอดขายเนี่ยยอดขายของรถยนต์ยี่ห้อ Porsche นะครับอย่างคันนี้นะครับก็จะมีสัดส่วน ส่วนแบ่งตลาดเนี่ยค่อนข้างสูงเมื่อเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าหนึ่งคือ Porsche เองเนี่ยเป็นรถที่ขับง่ายสามารถขับได้ทุกวันอย่างที่ผมบอกครับรถยนต์หรูแล้วก็รถยนต์สปอร์ตนะปัจจุบันเนี่ยทุกๆคันทุกยี่ห้อเนี่ยมีความน่าสนใจหมดครับ
ช่วง เรื่องรถเรื่องเล็ก
ขอบคุณแทนสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อย แทนฝูงนก แทนท้องฟ้า ขอบคุณคนไทยที่ร่วมกันทำให้โครงการหนึ่งล้านกล้าถวายพ่อสำเร็จเป็นบันทึกหน้าใหม่เราสัญญาว่าจะริเริ่มโครงการดีๆอย่างไม่หยุดยั้งปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ถ้าคุณคิดจะเอารถของคุณไปแลกสินเชื่อ และกำลังตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนดี
แวะมาคุยกับเราก่อนตัดสินใจกับสินเชื่อรถให้เงินกสิกรไทยได้เงินเร็วดอกเบี้ยต่ำ
จากเครือธนาคารกสิกรไทย
ถ้าลงทุนในทองคำเนี่ยมันมีอยู่สองอันที่ความเสี่ยงต่ำมาก อันแรกที่เรียกว่าเป็น spread trading spread trading เป็นเรื่องของการลงทุนแบบอาศัยความแตกต่างทางด้านเวลา ใน Gold Futures นะครับ หมายความว่า เวลาที่ต่างกันเนี่ยถ้าเราซื้อตัวหนึ่งขายตัวหนึ่งเนี่ยใน Gold Futures ซีรีส์ใกล้ กับซีรีส์ไกลนะครับ ใช้ความต่างของราคาในสองซีรีส์อันหนึ่งซื้ออันหนึ่งขาย ไอ้ตรงนี้ครับเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำมาก หรือเกือบไม่มีเลย แต่ กำไรก็ต่ำมากด้วยนะครับ โอกาสจะกำไรสัก สิบยี่สิบ บาทต่อหนึ่ง contract เนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องเล็งกันตาเหล่เหมือนกันนะครับ ต้องเล็งกันพอสมควรหรือใช้ระยะเวลาในการซื้อขาย อันที่สองที่เรียกว่า arbitrage trading นั้นก็เป็นการกลยุทธ์บนความต่างของ product Product คืออะไรคือทองคำแท่งกับ Gold Futures Gold Futures คือสินค้าในอนาคต ทองคำแท่งคือสินค้าในราคาปัจจุบัน ฉะนั้นการที่จะเป็นนักลงทุนที่เป็น value investor ได้ ท่านจะลงทุนแล้ว ท่านจะต้องมี flexibility ยืดหยุ่นครับ ยืดหยุ่นทั้งแผนและกลยุทธ์ ไม่ได้หมายความว่าหลายใจนะครับ แต่หมายความว่าท่านต้องติดตามกับตลาด เพราะบางครั้งมันเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง ในการลงทุนทองคำในโลกยุคปัจจุบันประเทศไทยเราเนี่ยพัฒนาไปเยอะนะครับเรามีระบบ Go ออนไลน์นะครับท่านทราบไหมครับเราสามารถซื้อขายลงทุนในทองคำแท่งได้จนถึงเที่ยงคืนแล้ว แล้วจุดสำคัญตรงนี้มันประเด็นก็คือว่าราคามันเคลื่อนไหวจริงๆเนี่ยมันเคลื่อนไหวตอนดึก นะครับฉะนั้นเราเป็นประเทศที่เรียกว่ามีระบบที่สามารถไม่แพ้ต่างประเทศเลย ฉะนั้นการที่เรามีระบบ Go ออนไลน์เป็นการซื้อขายทองคำแท่งครับ แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยตลาดก็คงจะพัฒนาตลาด Gold Future ไปซื้อขายจนถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับคราวนี้ตรงระบบตรงนี้มันดีอย่างไร มันดีในเรื่องของการทำกำไรในเวลากลางคืนหรือในทางกลับกันก็เป็นการป้องกันความเสี่ยงในเวลากลางคืนได้ นะครับไม่ต้องนอนแล้วครับเดี๋ยวนี้นักลงทุนในทองคำต้องบอกว่าสามารถซื้อขายได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงๆ
ขอบคุณแทนสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อย แทนฝูงนก แทนท้องฟ้า ขอบคุณคนไทยที่ร่วมกันทำให้โครงการหนึ่งล้านกล้าถวายพ่อสำเร็จเป็นบันทึกหน้าใหม่เราสัญญาว่าจะริเริ่มโครงการดีๆอย่างไม่หยุดยั้งปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย